ไม่พี่เปาก็ต้องไม่ได้
ดูแลตัวเองดีๆนะ เพราะว่าเสือสิง
ดูแลลูก
เสือสิงกระทิงแรดมันเยอะอันนี้
เอามีคนมาพิมพ์ว่าเอาเฟมิน่าไปประหยัดค่า พี อาร์ เยอะ
ใช่
มันมีแต่น้องชายแต่ตอนเนี้ยน้องชายอยาก
ตอนแรกอะซัมเมอร์ตอนหลังก็ something อะ
แล้วแล้วแล้วมีคนพิมพ์ว่าสรุปพี่เปาเมาก่อนเขาไปเซิร์กันแล้ว เดี๋ยวพี่ดูแล ดูอยากฟังเพลงไอ้ยกไหม
รถผมครับผมผมจะเอาไปอ่ะ
นี่เพลงอะไรอีกวะ
เพลงที่มึงชอบเปิดสายเฮออกแป๊บนึงนะที่กูชอบเปิดให้มึงฟังเอาใจมึงอะ
ไอ้ไอ้เฮเฮอะไรเฮียทีเฮียเทนะ
ไหนว่าเพลงไอ้ยกแป๊บนึงนะ เดี๋ยวกูเปิดให้ฟัง คนดูอยากฟังใช่ไหมเดี๋ยวผมเปิดให้ฟัง
ไอ้ฟ้า
เดี๋ยวเพลงแบบนี้
ครับ
ว่าไงโป้
เฮียทีเฮียเทนี่ไงลองชวน
ในเพลงไอ้ยกเนี่ย
เฮ้ยป้า
ไอ้ยกชอบแนวเนี่ย
ป้า
เปิดยังเฮ้ยเปิดยังเนี่ยรอฟังอยู่เนี่ย
เปิดแล้ว ในเพลงเราได้นะเดี๋ยวเปิดให้ฟัง
เยสทีเยสเท
มีป้าคิดถึง
ต้องเปิดแนวเนี้ยไอ้ยกมันถึงจะอยู่กับเราถ้ามึงไม่เปิดปุ๊บมันเดินหนีเราเลย
คิดถึง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทำไมเปาเซฟผมมันนี้ล่ะจำไม่ได้เลย
อืมเอ้ยวางวางอันนี้ไม่ได้อะลำโพงอะ
ก็กดได้วางได้สิเพื่อน
มันวางไม่ได้จริงๆกูกดแล้ว
เออวางวางได้วะ มีคนวางแล้วเหรอ บักหรือเปล่าวะ ฟ้าวางลำโพงได้ปะ
ไม่ได้ เนี่ยไอยกไอยกชอบอันเนี้ยแบบแนวเนี้ย
วงนี้มันบั๊กหรือเปล่า
วางไม่ได้วางไม่ได้
นี่ไงมาแล้วนี่ไง
เออ คือ ไอ้ฟ้ามึงมานี่ดิฟ้ามึงมาบอกเขาดิ
มันวางไม่ได้วางไม่ได้
เนี่ยเขามา
พี่พี่ก็พี่ก็ชวนสิ
เออ
เออพี่เจ้า
เออเออวันวันวันที่สิบไม่ โอ้ ชิคบินมาสองแสนนั่นน่ะมึงไปไปไปก่อนเลยไอ้เหี้ย พี่เปาตอนแรกผมเชื่อไหมผมว่าผมไม่ไม่รู้ผมบอกไอ้บ้านหลังนี้สวยเนาะ ไปถึงหน้างานอะสวยเนาะจองไปเลยก็ได้นะเดี๋ยวหน้างานแล้วเดี๋ยวเขาหาไม่ได้แล้ว เท่าไหร่ ใช่ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไอ้หน้าสั่นอะไม่ไม่ไอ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 คือละสี่หมื่นเจ็ดไม่พอนะเขาลดให้ด้วยเขาลดให้เหลืออยู่สี่หมื่นสี่หมื่นห้าหรือสี่หมื่นสี่นี่แหละ
สี่หมื่นท้วน
เออไม่รู้อ่ะ แล้วก็ค่าค่ามันจำมามันหมื่นหก แล้วทีเนี้ยมันไม่รวมค่าแบบอันนี้นะข้างล่างนะเราซื้อของมาทำเองค่าค่าใช่ค่าแม่บ้านวันละพันสองอะ โอ้ ตอนจริงมันไม่ถึงพันสองหรอกครับแต่เรากินแบบสะเซิงอะตื่นมาแม่บ้านลงโอกอะ
มันมีคนโยนเศษฟอสซิลไว้
มึงอ่ะมึงไง
ไม่ใช่กูและไอ้เหี้ย
ไม่
กูนั่งกินของกูอยู่เนาะ
ไม่ใช่พี่มันเฮลมันเฮลอยู่ดีๆมันก็ไม่นั่งพักกินต้มไก่แล้วผมก็หามันไม่เจอ ไม่นั่งกินอยู่ในหลืบอ่ะสีดำมา
เอางี้ผมว่าเข้าเรื่องเลยดีกว่า
เออ
คุณตามคือ meeting SMD อ่ะอยากชวน SMD หญิงไปด้วยไปกันไหมแบบรวมกันเลยแบบ SMD ทั้งชายทั้งหญิงเลย
อ่ะพี่เป็นเจ้าภาพให้
อุ้ย
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่ากัน
ไปไหมไปไปกินแบบสนุกเฉยๆครับไม่ไม่ต้องจ้างแล้วดีเจแบบ
ไปที่ไหนอ่ะฟ้า
จีจัดปาร์ตี้
เอาเอาที่เดิมนี่ก่อนที่เดิมดีดีสุดแล้วมีสระว่ายน้ำมัน
มีแค่เก้าห้องเองนะ
เก้าห้อง
ไม่พอนะพี่
ครับมันไม่มันไม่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 ใช่ยกไม่ใช่มันมีเก้าห้องแล้วมันมีห้องแยกเปิดตั้งหากมันมี
ไอ้
ห้องแยก
หกพันเหรอ
ใช่มันมีมันมีหลายห้อง
หลังแรก
มันมีหลังละสี่พันแบบแยกด้วย
อุ้ยไปครับไปไป
หลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปถามน้องเรื่องเดี๋ยวให้น้องมา
ว้ายมึงมึงจะโดนกูคนแรกเลยอีซัดซานดีนะ
โอ้ยไอ้เหี้ยแล้วเมียแล้วแล้ว
พี่ก็พูดเกินไป
ไอ้เหี้ย
ไม่ไปเหรอ
สารฝันไง
อะไรนะ อะไรนะ จูลี่เนี่ยมีมีมีคนเขาชวน
<laughs>
เขาจะให้เฟมิน่าน่ะแต่ตอนชวนอะ
กูจะพี่เปาห้าหมื่นอะ
ฟ้าพูดดิฟ้า
ฮะ
ก็พูดไปดี
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมช่วยคืนนึงอะ
คือ SMD อาจจะจัด meeting ครับก็เลยจะชวน SMD หญิงไปด้วยไปไปทั้ง SMD หญิงทั้ง SMD ชายเลย
ช่วยพี่เปาคือบ้านหลังนึงอะ
อ๋อมันเป็นการตัดสินใจของหัวแก๊งอะครับ
เออ
จูลี่จูลี่ไปหากับป้าหน่อยสิ
ไปไปหา
มึงว่าไปไหม
ทำอะไร
ก็นี่ไงก็มาเนี่ยมา meeting มาคุยกันบ้างแบบว่าเราเป็นพ่อลูกกันเราก็ยัง
ไม่หมดไม่หมดหรอกครับ
ใช่
ก็อยู่ที่คนดูก็เลย
แน่ใจใช่ไหมว่าแค่คุยอ่ะ
ก็คุยเฉยๆหรือว่าหนูต้อง
ไม่ถ้าถ้าบอกว่าโอเคจะได้ถามวันเขาเลยไง
ไม่ก็จะได้แค่แบบแค่นั่งเอาเอาอย่างนี้
คุยกันนะ
พี่พี่เป็นผู้ใหญ่
มัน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 เป็นสองห้องมันมีสองสองสองห้องที่พักนะก็คือบ้านหลังแรกมันมีเก้าห้องแล้วก็อีกข้างบนมันก็มีอีกไอ้ข้างล่างหรือข้างบนอ่ะมันมีอีกประมาณเจ็ดแปดห้องเออข้าง
ข้างข้างหกพันอ่ะได้ห้องส่วนตัวเลย
มันสี่พันยกไม่ใช่หกพันเพื่อน
ไอ้บ้านหลังแรกนะสีน้ำเงินน่ะเหรอ
ไม่รู้มันประมาณสี่สี่พันสี่พันกว่าบาท
เขาก็เห็นหัวแก๊งหัวแก๊งบีซีบอกหกพัน
หัวแก๊งบีซีไหนบอก ไอ้เหี้ยยกพูดไปเรื่อยไอ้เหี้ย
หัวแก๊งบีซีไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซัมไปถามน้องๆให้ก่อนละกัน
อ่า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 
โอเคค่ะ
เดี๋ยวพี่เป็นแม่งานถ้าพี่เป็นผู้ใหญ่ด้วยพี่เป็นผู้ใหญ่สุดด้วยเดี๋ยวพี่คุมให้เอง
พี่เปาอยู่ด้วยนะนอนด้วยวันหนึ่งนะโอเคไหมพี่
จูลี่เราจะได้เจอกันสักทีนึงนะ
เรานอนด้วยไหมเนี่ยวันหนึ่ง
ป๊าป๊าหนูเอาหมามีไปด้วยป้าป๊าจะ
พี่อยู่ได้พี่อยู่ได้ได้พี่อยู่
คืนเดียวคืนเดียวก็ได้ถ้าแบบถ้าดีมากดีก็สองคืนพี่
สักโอซี
ไม่เอาจริงป๊าได้นะเอางี้ถ้าจูลี่มานะป๊าจะป้อนน้ำให้หนูเลย
ใส่สายฟ้าวอร์มเอวเหรอ อะไรอ่ะสายฟ้า
โอ้ยควาย
ที่นี่มีแต่พูดจังไร
เออมีแต่พูดจังไร
เออ
ทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะฟ้า
อะไรผมหาท่าเต้นเฉยๆพี่เป็นไรเนี่ย
โอ้โห
เขาบอกพี่พี่เปาเขาบอกว่าจัด meeting ครั้งหนึ่งกลับบ้านมีมีท้องอะใครออกลูก
กูไม่เกี่ยวนะกูเป็น
โอ้โหผมไม่เอานะผมก็กลัวเหมือนกันนะ
เออ
ยิ่งยิ่งพี่กันจอมพลังยิ่งมาแรงด้วยช่วงเนี้ยกูไม่เอานะ ไม่เอานะ
ก็ไปแบบเชิงแบบมิตรภาพอะไรอย่างเงี้ยเชิงสนุกสนานนะไปได้
ใช่อยากอยากไปแบบคุยกันบ้างแบบเราก็เล่น
ไปคุยกันไปเจอกันอะไรอย่างเงี้ย
พี่บัสมาบ้าพี่บัสมาป่ะ
แต่ถ้าใครจะเลยถงเลยเถิดอะไรเดี๋ยวพี่จะได้คุมให้
กลัวพี่เบาก่อนเลยนะ
กูไม่มีสัตว์เฮีย
กดรับดิพี่เฟรมกดรับดิ
พี่เปาคุมให้
พี่ได้แบบคุม คุมอะไรงานอะไรให้มันเรียบร้อยเพราะพี่เป็นแม่งานไงพี่ต้องดูงานให้มันเรียบร้อย
ตอนเปิดเพลงเฮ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 ดิ
ฮะ
หมายเพลงเพลงเฮ
มันไม่มีมันไม่มันวางไม่ได้มันต้องไปฝั่งนู้นมันต้องไปฝั่งนู้นอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
อยากฟังอ่ะเพลงอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเพลงของพี่โยกเขา โอ้วางไม่ได้ มันวางไม่ได้พี่มันบั๊ก
มันบั๊ก
เป็นไรไม่รู้ ไอ้ไอ้ฟ้าพี่พี่พี่ชายมึงโพสอะสอเสือทีสี่สองสี่สามอะ
ฟ้าขอขอขอ
พี่ชายมึงโพสทวิตอะสี่สองสี่สามอะดูดิ
เออโจลี่พี่ขอข้าวหน่อย
สอเสือ
ได้แป๊บนึง
สอเสือก
เลขอะไรพี่พี่เฟรมเลขอะไร
เลขหนึ่งแปดหกสอง
ปล่อยแม่งตายว่ะไอ้เหี้ยสออะ
ชวนเขาไปด้วยดิชวนสภาไปด้วยก็ได้นะ
ไปทำเหี้ย
มันไป
โอ้ไปไปไปก่อนเลยไปก่อนเลย
เอาง่ายๆมาโดนถ้ามันไปด้วยมาโดนพี่ต๊อดคนแรกเลยแหละ
ละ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 ล่าสุดผมก็ไปมีเรื่องนะพี่รู้ไหมนี่
เออแต่พี่เปารู้ป่ะพี่เปารู้ป่ะพี่ต๊อดมันมันมีเรื่องกับพี่บอสอ่ะมันต่อยกันอ่ะ
รู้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 
ดีนะกูนอนก่อนไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไม่อยากพูดไง
บุกไปห้องผมอะพี่เปามันไปดึงมันไปดึงไอ้นี่ผมอะไอ้อะไรวะผ้าเช็ดตัวผมอะ
มันมึนพี่บอสมันเมาแล้วมันมันมึนเว้ยมันไปมันไปปานู่นปานี่ใส่เขาผมเลยฉุนไง
ไม่ตอนแรกก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรก็ไม่รู้ว่าจะมีเรื่องมีราวอะไรกัน
โอ้ยมันวันแรกไง
มันก็
ปกติเขาก็ไปทุกรอบนั่นแหละพี่
สารวัตร
แต่วันนี้แกเรียนไง
แน่ช่วงนี้มาแรงด้วยดี
เข้าใจจำได้อยู่ใส่แว่นใช่ปะล่ะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
กับบอสพี่บีบีอะจำได้
อ่าใช่นั่นแหละพี่
เอา เอาสตอสมือซ้นเลยอีกวันหนึ่งงอมเลย
อืม
พอกินน้ำอมฤตปุ๊บมีพลัง
ไม่ไม่ใช่
ตอนมันเป็นผู้อยู่สงครามไงถูกปะล่ะ
ไม่น้องน้องมันมันโดนสองคนไงมันโดนแกสองคนแกทำไม่ถูกไง
ถ้าถ้ากูอยู่กูก็คงจะโดนนะ บอกแล้วให้ฟ้ามาไว
ไอ้ฟ้าไม่ยอมมาเอาแต่ลำอยู่นั่นแหละกว่าจะออกมานู่นน่ะกูต้องแวะพวกแบบพวกน้ำท่อมก่อนกูต้องทำก่อนกูต้องเอาไปกินก่อนเชื่อพี่พี่เชื่อ
พี่ผมก็ถึงเจ็ดโมงเช้านะผมก็ถึงตอนเช้า
โอ้ยไอ้เหี้ยพวกกูก็รอมึงยันเจ็ดโมงกว่าจะมากันได้
พอมาถึงแม่งไปหลับกันหมด
กูยังรู้สึกผิดอยู่เลยที่กูไปทำแก ทักไปขอโทษแกด้วยนะ แต่ขอโทษแกไปแล้ว ก็แกมาทุกงานเนาะไอ้เหี้ยแต่รอบนี้แกเลื้อนเนี่ยแกแบบ เป็นคนละคนอะ
เปลี่ยนรูปยังไงวันนี้ผมเปลี่ยนรูปไม่ได้ว่ะ
ชวนพี่ พี เค เหรอ
มันทำแล้วไม่ได้อะพี่
ได้
ได้เดี๋ยวลอง
มึงไม่เห็นออกเมืองเลย
ไม่มันมันเปลี่ยนได้เลยไม่ใช่หรอ มันไม่ต้องออกนี่
ฮะไม่เกี่ยวดิมันต้องออกเมืองก่อนรอบนึงดิ
มันมันต้องออกเหรอ มันเปลี่ยนได้เลย
ดูก็เป็นรูปปกตินี่แหละ
พี่เปาเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นไหมครับพี่รูปในนี้นะครับพี่
อย่า เอาไอสอ ไปนะ ถ้าไปมีตีนรอเยอะเลย
คุณคุณมานี่
ทำมาสักพักแล้วเนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้คนเขาดูเนี่ยบอกว่าอย่าเอาไอ้สอบไปนะถ้าไปตีรอเยอะเลย
อะไรนะอะไรนะ
คนเขาไอ้ไอ้ที่ตีวุฒิมันบอกว่าอย่าเอาไอ้สอบไปนะถ้าเอาไอ้สอบไปตีรอเยอะเลย
เอ้า
โอ้ย ยิงอย่างนี้แปลว่ามีใจ
อ้าว
อ้าว
งั้นมีใจก็ต้องไป meeting นะถ้างั้นอ่ะ
ไม่ไม่เอาจริง
ซัมซัมมันอยู่ไกลไม่ใช่หรอซัมอยู่ต้อง
ๆมาได้นี่มาได้ผมไปรับได้รถกรุงเทพก็ได้
ฮะ
เอา
ไม่ก็นี่ไงเดี๋ยวให้ฟ้าไปก็ได้ ฟ้ามันอยู่กรุงเทพเนาะไม่งั้นก็ไม่งั้นก็มาสระบุรีเดี๋ยวกูไปรับได้
ไว้ก่อนเลยไอ้ยกห่วงแต่ไปรับรถอ่ะ
หนูกลัวพี่เปาหนูกลัว
อืมมันเป็นกลัว
ไม่เดี๋ยว
หนูหนูกลัวแบบแบบว่าซ้ำกินน้ำเปล่าไหมแล้วแบบเผลอตื่นมาอีกทีอยู่ใต้ผ้าห่มอ่ะอย่างเงี้ยไม่เอาอ่ะหนู
ไม่เลยพี่ปกเอางี้ถ้าเกิดอะไรขึ้นอ่ะเดี๋ยวพี่ปกป้องเอง
กลัว พี่เปารับผิดชอบนะ
พี่เป็นผู้ใหญ่ใช่
ก็คือถึงว่าถ้าหนูถ้าหนูท้องพี่เปาก็รับผิดชอบ
อ่าใช่กำลังจะพูดเลยว่าเดี๋ยวท้อง
เออถ้าหนูท้องอ่ะหนูพี่อาจจะรับผิดชอบไม่ได้เพราะพี่ไม่พี่ไม่ได้ท
ผมก็ผมก็ผมก็ไม่ได้ทำนะ
พี่
เออพี่พี่ำพี่ไม่ได้ทำไงก็พี่ก็รับผิดชอบในส่วนในส่วนของพี่ไง
ดูแล
ถ้าถ้าหนูจะไปอะไรกันพี่ก็คงห้ามไม่ได้แหละ ก็ต้องปล่อยไปอย่างนั้นแหละนะ
ไม่เอาพี่เปาย
โอ้ แล้วไอ้ตอนไปคนเดียวได้เหรอเพื่อน
เอาน้องสาวมาด้วยนะน้อง
พี่ก็ support เฉพาะนั่นแหละที่เหลือเข้าห้องไปแล้ว
อะไรไม่ผมไปคนเดียวผมไปผมไปกับผมไปไกลหลุย
ก็ตามนั้นนะ
ไม่เอา
ให้พี่ช่วยยังไงล่ะน้องให้พี่ไปให้พี่
ปกป้องหนูสิ
ให้พี่ไปดึงออกจากกันเหรอ
ซัดจะโดนอยู่แล้วถ้าเป็นแบบ
อ่ะได้ได้ได้
จิ๋มกระพืออีกแล้วจะเป็น
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวพี่ปอดูแลให้ครับ
หนูเหมือนลูกพี่คนนึงอย่างเงี้ยพี่ก็ต้องแบบ
ไปกูว่าทั้ง
ตามไม่ได้
เนี่ยเพลงไอ้ยกเนี่ยเพลงไอ้ยกเนี่ย
ไม่ได้
มันฟังแนวนะ
ประกาศหา
ได้ไหม
ไม่แต่แต่ถ้าสมมติว่าเอาอย่างนี้อ่ะถ้าสมมติว่าหนู
เพลงไอ้ยกเนี่ย
หนูไอ้นี่จริงๆอ่ะ
ไอ้ยกชอบแนวเนี้ยกูต้องเปิดแนวเนี้ยให้มันเอาใจมันอ่ะ
มันก็ไม่แน่หรอกเนาะตอน
ใช่ครับ
เออเรา
ไอ้ยกชอบแนวเนี้ยกูต้องเปิดเอาใจมันอ่ะ
ปล่อยหนูไปเถอะพี่เปาพี่เปาพี่เปาปล่อยหนูไปเถอะแล้วทำไงอ่ะทีเนี้ยพี่จะห้ามยังไงล่ะครับทีเนี้ยยากเลยนะ
หนูรู้แล้วทำไมถึงอยากให้ เอส เอ็ม ดี หญิงไปเนี่ยเป็นแผน
พี่ พี่
ใช่ไหม
รู้รู้รู้ไหมพี่พูดอย่างเงี้ยมันมันมีมันมีผ้าเหลืองสบงฝังอยู่อะหัวหัวโล้นอะมันไปทุกงานนะ
ไอไอผ้าเหลืองอยากศึกเลยนะดูตรงอ่ะ
โอ้ยมันรอซิกเลยมันถามสล็อตว่างไหมอะอีกสองวันเลยพร้อมศึกอะพร้อมออกศึกด้วยเนี่ย ทั้งศึกทั้งออกพร้อมออกศึกอะ พจีวรบินอะ
ไม่ซัมเมอร์ต้องบอกก่อนว่าถ้าหนูถ้าหนูเมาถ้าหนูไม่เมาโอเคถ้าหนูเมาเนี่ยพี่พงพี่เปาคงห้ามอะไรไม่ได้หรอกต้องมาล่ะ
ไม่
ต้องดูแลตัวเองดีๆนะ
พี่เปาก็ต้องไม่ได้
เพราะว่าเสือสิง
ดูแลหนู
เสือสิงกระทิงแรดมันเยอะอันนี้ต้องระวังบางทีหนูเข้ามาไหมหนูดวนเดินเข้ามาในห้อง
แกบอกเสือสิงกระทิงแล้ว
ชะตาหนูขาดอะ
หนูไม่ไปแล้วหนูกลัว
มีคนจ้องอยู่อะไม่มาได้เดี๋ยวพี่ดูแลให้อันพี่สัญญาพี่ดูแลให้
ดูแลหนูใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวสุดหัวใจเลยเอาจริงเอาจริงสาระ
แล้วหนูจะถามคนอื่นก่อน
พี่เปาไอ้ฟ้าไอ้ฟ้า
อะ
อะไร อะไร
หนูบอกอะไรไม่ไม่คุยกับพี่เปาเฉยไม่มีเรื่องอะไรครับ
เขาบอกเลยตอนรอบนี้ไม่พาน้องสาวไปด้วยสูงเว้ยกูบอกเลย
ไม่เอาหนูไม่ไปแล้วหนูไม่ไป
อะไรมันไม่เกี่ยวไป
อะไรหนูไม่ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเพลงเพลงพี่ยกเขาห่วงไปเลยเย้งเย้ง
เฮ้ยมานี่ไอ้ปลาปลามานี่กูบอกอะไร มันมีคนบอกว่า เอาเฟมิน่าไปประหยัดค่า พี อาร์ เยอะ
ไอ้นะไอ้นะไอ้นะ ไอ้นะ
เอามีคนมาพิมพ์ว่าเอาเฟมิน่าไปประหยัดค่า พี อาร์ เยอะ
เชี่ยทุเรศดิเหี้ย
กระโดดพี่กระโดด
โอ้ย
ไอ้สัตว์
มันผิด
ไอ้เหี้ย
พี่พูดถูกพี่พูดถูก เนี่ยแหละมันเหตุผลเนี่ยแหละคือเหตุผลหลักเนี่ยแหละ
พี่เปาเมื่อกี้ตอนพูดว่าอะไรอ่ะ
อ๋อไม่รู้เหมือนกัน
พี่บอกจะดูแลหนูไงแค่นี้พี่ก็ดูแลหนูไม่ได้แล้ว
ไปพี่ดูแลให้ได้ก็ถ้าพี่ดูแลแบบ
หวยก่อนเลยไอ้เหี้ยไอ้เม้นวะ
พูดว่าอะไรถามไปต่อเองสิ
คนเดียว
แต่ว่าพี่สัญพี่สัญญาว่าพี่จะดูแลให้อย่างดี
ไม่เขาไอ้ไอ้ฟ้ามันมันมอง
ไอ้ฟ้าบอก
มาเออมันบอกว่ามันต้องรอพี่ซุดอีกแล้ว
เออ
มึงมาคนเดียวมันเออมึงมาคนเดียวไม่ได้หรอ
สกอตอีกอะไรอย่างเงี้ย
ชอบรอมันไม่บาหรอก นู่นเขาไปเป็นผู้ดูแลไอ้สตาร์คอมมูแล้วเขาไม่ว่างหรอก เขาไปเป็นนักเปิดเซิร์ฟผจญภัย
ฮัลโหลพี่แต่ที่คุยกันเมื่อกี้ไม่ใช่อันนี้นะ
พี่พี่บอก
ก็รู้แต่ไปผมไปได้
วันนี้ เอ็ม วี พี
จูลี่เขาจะมาเนี่ยจูลี่อยากมาอยากมาหาป้า
น่ากลัวนะจูลี่ ไปแบบไปปุ๊บกลับมาท้องป่องนะพี่บอกก่อน
โอ้ยพร้อม
โอ้โหกลับมาท้องป่อง
ท้องป่องนะพี่บอกก่อน
ไอ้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 ที่ท้องป่องนี่กินแซ่บหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวไปแล้วท้องป่องกลับมาลูกพ่อกระดอใครอีก
โอ้โห ไอ้ฟ้าแน่นอนอะ
จังไรใช่ไหม
ไอ้ฟ้าถามเลยอันนั้นไอ้นี่น้องเมียหรือเปล่าเนี่ย
พี่ต่อเป็นยำเป็นไรเนี่ยพี่
อ่ะโอเคโอเคโอเคน้องพี่ขอโทษพี่ขอโทษเออโอเค
มา
เล่นอะไร
น้องเมียอะไร
ไม่ไม่ต้องคุยสาระเว้ยว่าจะไปอ่ะไปจริงๆแต่ว่าเอ่อพี่เปาอ่ะจะเป็นผู้ใหญ่ในการดูแลความเรียบร้อยให้แล้วกันใช่
ดูแลยังไงอ่ะ
ก็ดูแลความเรียบร้อยให้ไงแต่
แต่เปิดประตูไปดูว่ามีใครนอนอยู่ด้วยไหมใช่ไหม
ใช่แต่แต่พี่ก็จะตรวจตรวจตาเป็นหน่วยตรวจตาความเรียบร้อยให้อะไรอย่างเงี้ยจัดคอยจัดระเบียบ
หน่วยตรวจตา หรือหน่วยดูต้นทาง
คนแบบว่าสี่สิบแบบห้าสิบหกสิบคนพี่คนเดียวไหวเหรอกาดพี่นั่งรอบนรถนะพี่คนเดียวนะพี่
พี่ก็ดูแลพี่ก็ดูแลให้
ไอ้พ่ออยู่ไหมวะ
นะเออ
เขาดูแลได้ฟ้ามึงเชื่อใจพี่เปาดิเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วเราก็ต้องฟังผู้ใหญ่เขาบอกเลยเราก็ต้อง
พี่พูดในฐานะผู้ใหญ่แล้วกันเดี๋ยวพี่จะดูแลให้แบบเต็มความสามารถ
สมมติเราเมาเงี้ยเราเมาแล้วไปลวนลามไหมพี่เปาสั่งปุ๊บเราต้องหยุดเลยเอาห้าม
แต่ถ้า
ไม่ฟ้าแล้วถ้ามือกำลังล้วงลงไปพี่เปาสั่ง
โอ้โห
โอ้ป้าก็เอาเลยแหละป้าไม่รอหรอกจังหวะนั้นป้าไม่อยู่หรอกป้าก็จกเลยแหละ
ไอ้ยกนี่ตัวเหี้ยเลยนะกูบอกตัวหื่นตัวกามเลยผู้หญิงแบบท้องแน่นอนน่ะกูดูจากทรงอ่ะ
ล้วงลงไปทำไม่สนแล้วอ่ะ
ไม่มึงเวลามึงคุยกับเขาว่ามึงไม่อยากให้เขากลัวเว้ย
ไม่เขาว่าเริ่มมาก่อนพี่แซวกันนี่
เอ้ยยกมึงน่ากลัวไอ้เหี้ย
สาระนะไปได้เดี๋ยวพี่พวกพี่ดูแลให้พี่พี่เชื่อพี่เชื่อมั่นในน้องพี่น้องพี่ว่ามันจะไม่ทำอะไรเอางี้ดีกว่า
เออผมไม่ยุ่งอยู่แล้ว
พี่เชื่อใจพี่เชื่อใจ
มันไม่มีหรอกอันนี้แค่แซว
คือไปไปเพื่อแบบความบันเทิงไปเพื่อแบบคุยกันอะไรอย่างนี้
ถูกถูก
ใช่เพราะตอสอะเอาตรงๆนะตอสอยากเจอทำอยู่แล้วแต่ผมคิดว่ามันคงไม่มี
ไม่ไม่ให้เขาเอาน้องสาวเขามาด้วยซีหนู
โอ้มันอะไรมันมีแต่น้องชายแต่ตอนเนี้ยน้องชายอยาก
ซัมเมอร์ตอนหลังก็ซัมติงอะ
แล้วแล้วแล้วมีคนพิมพ์ว่าสรุปพี่เปาเมาก่อนเขาไปเซิร์กันแล้ว เดี๋ยวพี่ดูแล
มี meeting ช่วงไหนอะคะช่วงไหนอะ
อยากจะไปเดือนนี้เลยอะไปเดือนนี้เลย
นี่ไงออกออกพรรษามันหยุดมันหยุดกันอยู่แล้ววันที่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามอยู่แล้วหยุดตั้งสามวันเราก็ meeting สามวันรวดเลย
ใช่อายุวันโนสุขังพลังได้เลยอ่ะ
ไม่ที่พวกพี่อยากไปนะซัมจะบอกให้นะพวกพี่ไม่ได้ไปไปหวังอะไรนะแบบว่าคืออยากไปเที่ยวสนุกอยากเต้นอ่ะ
เออเอาตรงๆมันคือเรื่องจริงๆแล้วมันไม่มันมันนึกภาพไม่ออกหรอกเวลาคือในเกมมันเก่งกันอย่างนี้แหละแต่พอไปจริงๆแล้วว่ามันไม่มีอะไรเลยเชื่อพี่เหอะ
ใช่ถูกพี่ถูกถูก
ในเกมมันก็หยอกกันไปหยอกกันมาพอเจอจริงๆก็ไม่มีอะไรหรอกเชื่อพี่
ก็นโมตัสสะภะคะวะท้องโตอ่ะ
ภะคะวะท้องโตพ่อ
เลยอ่ะ
ไอ้ตอนนั้นนี่รอเจอเที่ยงคืนเลยเหรอนี่ไปไหนกันหมดมานี่
อะไรนะ
รอเจอเที่ยงคืนเลยเหรอ
โอ้ต่างต่างคนต่างไปไหนมึงก็ดูว่ามีอะไรทำไหมล่ะ
เออโอเคงั้นเดี๋ยวกูมาแล้วกัน
ไปไหนอีกแหละ
ไปเล่นลี่ต่อยังไม่จบเลย
โอ้ห่าวเนาะนั่นน่ะชอบห่าวแทนที่
ก็ไปฝึกปืนเนาะ
มึงคมอยู่แล้ว
เลลี่เลลี่อะไรวะไอพี่ต่อพี่ยก
เขาดึงตัวไปไง เอส เอ็ม ดี ที่นู่นเขาซุนไงพี่
โอ้เย็ด
ไม่เอาไปไม่ได้ช่วยเฮียเลยกูเห็นตายคนแรกกูเห็นโดนเอาออกคนแรกเลยกูไปยืนดูอยู่เมื่อวานอ่ะแม่งพี่ยกแม่งตายคนแรกอ่ะไปแบบไม่ได้ไปช่วยเฮียอะไร
น้องมันยังจูนไม่ได้อยู่ไอ้ที่มัน
เห็นโดนออกไปทิ้งคนแรกเลย
ไอ้สัสกูก็ต้องลงไปปัก อี เอ็ม พี นี่นะครับน่ะ แล้วเจอกัน
สู้ๆเด้อ
เชื่อไหมพี่ไอ้ไอ้ไอ้ยกไปอ่ะคุ้มทุกงานอ่ะมันไปคุ้มทุกงานอ่ะ
โอ้โหคุ้มดิไปคุ้มสุดแล้วยกอ่ะอืม
แบบเพื่อนตอนเพื่อนตอนยกอยากได้อันนี้อันนั้นนะยกตอนสั่งให้สั่งให้ให้ยกหน่อยได้ไหมเออสั่งมาเลยเพื่อน โอเคเพื่อนเพื่อนบอกแล้วนะ ไปทุกงานอ่ะทุกป้ายอ่ะ
ไปมันโอเคมันโอเค
แล้วตัวเองแล้วตัวไอ้ไอ้ผมจะบอกตัวนี้ไอ้เหี้ยตัวนี้ตัวเผาเหล้าเลยนะ
ตัวเผามันแดกเก่งใช่ไหม
โอ้โหมันแดกเออแดกเปลืองอ่ะสาดทิ้งเด้งจะแดกเด้ง ตัวเองต้องเมาก่อนอ่ะ
นั่นแหละก็อย่างที่บอกแหละไปอะไปได้แต่ว่าเดี๋ยว
หนูไปไหม
เออ
วันไหนเลยครับเดี๋ยวเก็บเสื้อผ้ารอ
หนูไปไหม
ฮะหนู
ใช่
ครับป๋า
ไปไหมเนี่ย
หนูหนูก็กลัวแล้วหนูก็พูดอย่างเงี้ย พี่ว่าหนูโดนสักทีนะพี่ว่าจบนะพี่ว่านะพี่เริ่มหมั่นไส้แล้วอันเนี้ย
หนูไปได้ไหม ไปได้ไหม
อยากให้หนูไปหรอ
ใช่ครับ
อุ้ย
ผู้จักยี่โอ้ชิบหาย ไปได้ไหม
เราเราอย่างเงี้ยเจอตัวจริงพี่ต๊อดจัดเลยดิ้นต่อยท้องร้องต่อยปาก ดิ้นต่อยท้องร้องต่อยปาก
แต่แต่วันนั้นที่ที่ไปวันที่สองไอ้ฟ้ามาถึงนะมาถึงหกโมงเช้าใช่ไหมฟ้า
อืม
หกโมงเช้าอะแล้วที่เหลือไปนอนกันหมดอะเหลือไอ้ฟ้าคนเดียวอะ
แล้วถึงเวลากูง่วงไม่ให้กูนอนด้วยนะ
ไม่มึงมึงอยู่คนเดียวกี่ชั่วโมงอะ
เป็นสิบชั่วโมงอะตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าไปนอนกันหมดอะผมก็นั่งผมคนเดียวนั่งกินนั่งแดกอยู่คนเดียวอะ
อยู่ไอ้กลางบ้านอะอยู่ไอ้กลางบ้าน
อยู่คนเดียวนะ
ใช่
โอ้ตายห่าแล้วไอ้ฟ้า
แต่ยันสองสามทุ่มมาจนพี่เปามานั่นแหละ
อ๋อไปนอนค่อยไปนอนอ่ะนะ
ไม่ก็ก็ผมไปนอนจะไปนอนตอนห้าโมงพี่ต๊อบไม่ให้นอนแม่งแม่งตื่นกันหมดแล้วอะผมง่วงอะตอนเขาตื่นกันหมดแล้วอะ
ไม่มันบอกว่า มันบอกว่ามันอยู่คนเดียวคนคนอื่นนี่มันไปนอนมันเลยฝากไปสามหมื่นโดนไปสามหมื่น
เอามานั่งอยู่คนเดียวเนาะ
ฝากไปสามหมื่น
โดนไปสามหมื่น
โอเค
แล้วก็แล้วมันก็เดินต้มเดินชงคนเดียวเลยนะ
ใช่ เหมือนบ้านหลังนั้นเป็นของผมคนเดียวอะจังหวะนั้นอะ
เอาแหละใกล้ๆวันเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหัวเรือก็เป็นตอสไป อืม
เนี่ยผมจะได้เนี่ยมาเนี่ย
หัวใจก็เป็นตอสเหมือนกันพี่
ใช่
พอพอ เอาฟ้ายังไงเนี่ยฟ้ามาได้ใช่ไหมมาคนเดียวอ่ะ
อืม
มึงมายังไง
มาได้
เอามึงมายังไงกูถามมึงก่อนกูเห็นมึงติดตัวกับพี่ซุดพี่ก๊อตพี่ซุดพี่ก๊อต
เดี๋ยว เอามันมันเอารถที่บ้านไปได้แต่ว่าเดี๋ยวต้องหาคนขับผมไม่อยากขับเอง
ไม่อยากลงมือเองเลยว่างั้นนะ
ใช่ไม่อยากไม่อยากขับพี่ผมไม่อยากขับ หาคนขับให้
ของเราผมเคยถามไปแล้วรอบนึงอะมีแต่คนกลัวชีวิตจริงอะมันอายไง
ไม่กลัวหรอกจริงแล้วไปแล้วไม่มีอะไรเลยเอาจริงนะสาระแบบไม่มีอะไรเลย
ไปสนุกสนุก
ใช่ไม่มีอะไรที่แบบรู้สึกว่าแบบไม่ปลอดภัยอ่ะอันนี้อันนี้พี่พูดตรงๆนะ
มันมีแค่พวกเรากันเองไงพี่
มันไม่มีอะไรน่ากลัวเลยคือในเกมก็พูดแบบนั้นแหละแต่ว่านอกเกมก็แบบคุยแบบปกติเงี้ยไม่มีอะไรเลย
หนูไปไหม ในพี่เปาเขาพูดแล้วเนี่ยไม่มีอะไรน่ากลัวเลยไม่มีอะไรน่ากลัวอย่างที่หนูคิดหรอก
อะไรนะคะป๋า
ไม่พี่เปาบอกว่าไม่มีอะไรน่ากลัวอย่างที่ทำคิดหรอก
พี่เปาจริงเหรอ
ใช่มันไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกเชื่อพี่สิพี่ผู้ใหญ่อย่างพี่ไม่โกหกหรอก
พี่เปาพี่เปาเนี่ย
อะไร
ขำอ่ะ
ก็พี่เป็นผู้ใหญ่พี่ไม่โกหกอยู่แล้วไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกใช่
พี่เปา
แล้วพี่ทำยังไงล่ะ
พี่เปารับหนูเป็นลูกไหมหนูเป็นลูกพี่เปาได้ไหมหนูเป็นลูกพี่เปาแล้วถ้าถ้าไปพี่เปาก็ดูแลหนูเหมือนลูกอะเหมือนแบบเบบี
โอ้โห
ก็พอพอดูแลได้แต่ถ้าแอลกอฮอล์มันเข้าเส้นก็ดูแล
ไม่ได้ไม่ได้เขาก็แบบว่าไม่ได้ซ้ำไม่ได้
อ่าเดี๋ยวพี่จะคอยห้ามแล้วกัน
เหมือนเป็นป๊าป๊าหนูอะเหมือนเป็นพ่อหนูเลย
อะไรนะฟ้ามันบอกอะไรวะ
ห้ามได้ห้ามได้แล้วกันนะ
ไม่ใช่เอาไม่ได้ต้องห้ามหน่อย
ตามแต่ที่ผมเห็นมาหลายคนแล้วนะแบบในเมืองแบบเป็นพ่อลูกกันอ่ะแล้วแบบไป ไอ้เนี่ยแบบไอ้ว่าวอ่ะไอ้ว่าวไปรับลูกสาวพาไปเที่ยวด้วยอ่ะ
ก็ก็ก็ลูกสาวอยากกลับบ้านอ่ะพ่อน้อยใจอ่ะ พ่อเครียดนะพ่อยังไม่ได้จิ้มลูกสาวเลย
ใช่เหรอลูกสาวอยากกลับบ้านพ่อ
ไม่ลองถามมันว่า
ผม
ใช่เหรอ
เขาว่าคันไหนเขาบอกผมว่าคันหีผมเลยเลียหีผมผิดตรงไหน
มีผู้หญิงมาให้ผมย้ายรถมอไซค์
นั่นแหละก็ตามนั้นแหละเดี๋ยวไป
มันมีคนโดเนทมาบอกว่ามีผู้หญิงมาให้ผมย้ายรถมอไซค์ผมถามเขาว่าคันไหนเขาบอกผมว่าคันหีผมเลยเลียหีผมผิดตรงไหน มีผู้หญิงมามีผู้หญิงมาให้ผมย้ายรถมอไซค์ผมถามว่าคันไหนเขาบอกผมว่าคันหี ผมเลยเลียหีผมผิดตรง เหี้ย
อ้าวมันไม่มีธนาคารแล้วเหรอตอนสี่ทุ่มอ่ะ
มันเล่นไปแล้ว
อ้าวเหรอ
ไม่เหลือสองคนน่ะในแก๊งอ่ะไปไหนอ่ะ
ไปเก็บกระท่อมไปเก็บกัญชาไปฟาร์มมั้ง
ไอ้ฟ้าเราไปเก็บทำไมน้อง โคตรสนุกอ่ะอยากไปเก็บจัดเลยอ่ะฟ้าไม่อยากไปเก็บกระท่อมกัญชา
พี่ก็เราไปเก็บดูสักชั่วโมงนึงว่ะ
กูเคยรู้ไป
อุ้ยสนุกจังเลยอะตอนสนุกจัง
วันนั้นคนดูห้าพันเก้าเหลืออยู่พันเก้าอ่ะ สนุกจัดอ่ะคนดูบอกเก็บเสร็จแล้วบอกนะเดี๋ยวมา
สนุกจัดเลยชอบเกี่ยวกับท่อมอ่ะ คนดูรถอ่ะ
คนดู ห้าพันเก้าเหลือพันเก้าคนดูบอกโคตรสนุกอ่ะ อยากให้พี่ตอนเก็บนานๆอ่ะ วันนั้นผมไปเก็บอ่ะ
ก็เดี๋ยวว่ากันเรื่อง meeting อ่ะไปเถอะไปก็ได้ถ้าอยากไปอ่ะต้องต้องต้องถามซามอ่ะพวกซามแหละ
เอาไหมวันที่ยี่ยี่สิบกว่าอีกยี่สิบกว่าวัน
เดี๋ยวเราไปถามน้องเดี๋ยวเราไปถามน้องๆก่อน
อืม
ว่าแบบอ่ะมีใครแบบอยากไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยถามยังไม่มีใครอยากไปหรอกครับ
เออต้องต้องบอกให้ไปให้หมดต้องบอกให้ไปให้หมด
ก็บอกบังคับไป
ไม่ได้อยากบังคับไง
ต้องบังคับต้องบังคับมันคือ meeting ต้องบังคับทุกคน
ไม่มันคือเดี๋ยวก็คือแบบแยกบ้านเป็นสองหลังใช่ไหมหรือแบบ
ไม่หลังเดียวอยู่ด้วยกันหมด
เฮ้ย สายฟ้าแปลก
ไม่มันมันหลังเดียวจริงๆมันมันเปิดหลังเดียว
แยกแยกสองหลังก็ได้แล้วแต่นะอันนี้
พี่เปาพี่เปาหลังเดียวพี่หลังเดียว
โอเคโอเค
ๆเอ้ยแยกแยกแหละแหละแหละ แยกสองหลังได้ไหมนะคะอย่างนั้นน่ะจะได้แบบเออเป็นแบบว่าน้องๆไงว่าเป็นผู้หญิงไง
สุดท้ายเดี๋ยวมันก็ไปนั่งอยู่รวมกันบ้านเดียวอยู่ดี
ก็ใช่แต่มันก็ต้องนอนแยกไม่ให้นอนด้วยกันไง
ไม่ก็นอนแยกอะมันนอนเออมันแยกห้องอยู่แล้ว
ไม่แต่มันก็ต้องแยกโซนด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวตอนกลางคืนมันไปย่องอย่างเงี้ย
โอ้มันไม่มีย่องหรอก
เอาก็ไม่รู้เนาะ
ไม่ต้องย่องหรอกรุ่นนี้ลาก เฮ้ย
มีคนบอกว่าเดี๋ยวผ้าเขือเหลาในผ้าเหลืองรอ มีผมมีผ้าผ้าเหลืองเนี่ยผ้าเขือแดงหมูปิ้งเจ็ดโมงเช้า บิณฑบาตได้แต่พวกพะโล้หรอกพะแนงอยากกินหมูปิ้ง
ซื้อขำ
ก็มันบอกว่าคนบิณฑบาตนะบิณฑบาตในพวกข้าวแกงอ่ะแล้วเวลาพระกินเหมือนแบบว่ากินเหมือนคนจีนอ่ะเอาเอาข้าวมารวมกันนะ มันก็อยากกินหมูปิ้งบ้างนะ
แล้วไอ้เขือศึกเมื่อไอ้ไม่ใช่พระเขือศึกเมื่อไหร่เนี่ย
อีกสองวันครับถ้าหลังเที่ยงคืนก็เหลืออีกวันหนึ่งฮะ
ว่ามันศึกกับมันจะล่ำเลยไหมไอ้เขือ
ล่ำเลยครับล่ำเลย ยังไม่ศึกแล้วทำหาสล็อตว่างไหม
ไม่
น่าจะอยากกลับมาจัด
ให้พาเข้าไว้เลยก็ได้นะเพราะว่าอยู่ที่นู่นก็เห็นเล่นโน้ตบุ๊กอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
ใช่
พาเขือมาทำไม
ให้เข้ามาไว้ก่อนเลย
เฮ้ยพาให้พาอันนี้ก่อนเถอะ ดีแล้วไม่เอาพามาช่วยเลย story โดนบัฟ ดูเนื้อมามันตลกไม่หยุดเลย
สนุกไหม
อะไรนะ
ไปเที่ยวมาเป็นไงมั่งสนุกไหม
โอ้โหไม่สนุกครับ มันก็
เพราะอะไร
มันไม่มีคนไปด้วยไง
นะ
ไม่เห็นมีพีองพีอาร์ไปด้วยไม่ใช่หรอ
ไม่ไม่มีนะ
ไม่มีครับไม่มี
มี
ไม่มี
ไม่มีหรอ
ได้
แล้วคนที่สายฟ้าล้วงนมไปคนนั้นคือใคร
ฮะ
ฮะใครวะ
ล้วงใครตอนไหนวะพี่
ไม่มี
อ้าวไม่มีหรออ๋อ
ไม่มีไม่มีไปนั่งนั่งชิวจิจัดปาร์ตี้
แหม
อ๋อ
ไอ้บาสบาสน้อง
ไม่ใช่พี่
เอา
ไอ้ป๊อปปี้
แล้วใส่รองเท้าเหมือนกับไอ้บัสที่นั่นดูเนี้ย
จงใจไงไอ้สัตว์
ไม่ได้ตั้งใจพี่ผมชอบแถวเนี้ย
โอเคน้อง
ไปแล้วพี่เดี๋ยวเจอกันหลังรีพี่ชาย
ไปไหน
ฮะออกประเทศมันจะรีแล้วไปนั่งหาอะไรดูอ่ะ
โอเคเจอกันหลังลีครับพี่เปาเจอกันหลังลีครับ
โอเคครับโอเคครับโอเค
เราก็เจอกันหลังลีนะ
ค่ะ